การทำนาหว่าน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจุน จังหวัดพะเยา การทำนามีสามวิธี หนึ่งในนั้นคือการทำนาหว่าน ผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพทำนาหรือสนใจศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนา จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิธีทำนา โดยการทำนาหว่าน ซึ่งมีสองวิธีด้วยกันคือ ทำนาหว่านแห้ง และหว่านตมโดยจะต้องปฏิบัติการเตรียมการปลูกและเก็บเกี่ยวที่ถูกต้อง จึงจะทำให้ได้ผลผลิตสูงสุด นำไปบริโภคหรือจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ที่สนใจและต้องการประกอบอาชีพทำนา มีความรู้ที่ถูกต้องในการทำนาหว่านแห้งและหว่านตม สอง เพื่อให้ผู้ที่สนใจและต้องการประกอบอาชีพทำนา สามารถเตรียมการทำนาหว่าน มีทักษะทำนาหว่าน และเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้จากการทำนาหว่านได้ถูกต้อง เนื้อหา ความหมายของการทำนาหว่าน ประเภทของนาหว่าน วิธีการทำนาหว่านแห้งและกรณีศึกษา วิธีการทำนาหว่านตมและกรณีศึกษา นาหว่าน หมายถึง การทำนาแบบหว่าน ที่ใช้เมล็ดข้าวหว่าน เพื่อให้งอกในแปลงนา ซึ่งสามารถทำได้สองแบบ คือ ทำนาหว่านแห้ง และการทำนาหว่านตม นาหว่านมีสองประเภท นาหว่านแห้ง นาหว่านตม วิธีการทำนาหว่านแห้งและกรณีศึกษา การเตรียมการ วิธีทำนาหว่านแห้ง การเก็บเกี่ยว การเตรียมการ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ลีบออก การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ถังใส่เมล็ดพันธุ์ รถไถ การเตรียมดิน ไถดะ คือ การไถตามแนวยาวของคันนา เพื่อพลิกหน้าดินให้กลบวัชพืช ไถแปร คือการไถตามแนวขวาง การไถดะ เพื่อให้ดินร่วนละเอียด สอง วิธีทำนาหว่านแห้ง สาม การเก็บเกี่ยว ตากแดด นำไปสี การทำนาหว่านตม การเตรียมการ วิธีทำนาหว่านตม และกรณีศึกษา การเก็บเกี่ยว และการดูแลรักษา การเตรียมการ เมล็ดพันธุ์ แช่น้ำสองวันสองคืน แล้วนำมาพักไว้บนบกอีกสองวัน เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ข้าวงอก วัสดุอุปกรณ์ ถังใส่เมล็ดพันธุ์ จอบเพื่อใช้ในการระบายน้ำ รถไถ หรือไหเล็กใช้ชักทำแนวระบายน้ำ เพื่อให้น้ำขังเมล็ดพันธุ์ เตรียมดิน ปล่อยน้ำเข้าแปลงนา ห้าถึงสิบ เซนติเมตร หลังจากนั้นให้ไถดะได้ และไถคลาดอย่างละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ดินละเอียด ปล่อยน้ำออก ชักร่อง เพื่อระบายน้ำด้วยไหเล็กที่เตรียมไว้
คอยลมพัดพา สัญญา มาสู่ใจน้อง คอยคืนทุ่งทองสองใจลู่ลมรันจวน หวนรักรำพึง เฝ้าคิดถึง เสน่หา จำซึ้งคำสัญญา หากลมมา จะคืนรักนางคิดถึงข้าวรวงครุนสวงไม้ห่างคิดถึงกองฟางครุนกลางสายลม ใจ ได้รักเธอ ขอเจอเพียงพี่เท่านั้น เคยกระซิบกัน ฟัง รอยร่วมเรียวเขียวคม หวนครวนรำพึง ให้คิดถึงเผ่าเรือนผม ยามไหล คลอสายลม โอบเอวกลมอุ่นลมว้าวอนมองแสงเดือนนวลปวนใจไว้ อ่อนมองแสงเดือนร้อนอ่อนใจให้ครวญ ห่วงดวงฤทัย ข่มใจคอยคู่นวล ห่วงรอยรันจวน แนบนวลเนื้ออาทรคอย คอยคอยสายลม ปลิวพรมเนียนแก้มนางนั้น คอยคืนสัมพันธ์ ฟัง รอยย้ำนางกลางใจ หวนรักรำพัน ผ่านผิวลม ข่มใจไว้ นวลเอ๋ยเคยอุ่นไอ อยู่สุดไกล ใจคอยตั้งตาคอยโค้งเขียวงามเกี่ยวตามสัญญาคอยสายลมพาเกี่ยวใจพี่คืนคอยสายลมพาเกี่ยวใจพี่คืน
ปล่อยน้ำเข้าแปลงนาสูง ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ไถปั่นด้วยการไถดะและไถแปรและไถคราดอย่างละครั้ง ทำเทือก ชักร่อง ลากไหเล็กหรือรถไถเตรียมเพื่อทำที่ระบายน้ำ การทำนาหว่านตม หว่าน เจ็ดวันฉีดยาคุมหญ้า หว่านปุ๋ยเร่งโต ฉีดยาฆ่าแมลง ฮอร์โมนเร่งโต รอ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน กว่าจะเข้าสู่ระยะเมล็ดแก่ ดูได้จากใบต้นข้าวจะมีสีเหลือง การเก็บเกี่ยวและดูแลรักษา การใช้แรงงานคน การใช้รถเก็บเกี่ยว การทำนาหว่านมีสองแบบ คือ นาหว่านแห้งและนาหว่านตม การเตรียมเมล็ดพันธุ์ของนาหว่านแห้ง ได้คัดเลือกเมล็ดที่ลีบออก ส่วนการเพาะเมล็ดพันธุ์ของนาหว่าน แช่น้ำสองวันสองคืน แล้วนำมาพักไว้บนบกอีกสองวัน เพื่อให้รากงอก การเตรียมดินนาหว่านแห้ง ให้ไถดะ ไถแปร ตามลำดับและคอยฝน ส่วนนาหว่านตม ต้องปล่อยน้ำเข้านา ห้าถึงสิบ เซนติเมตร และไถดะ ไถแปร และไถคราดอย่างละครั้ง ปล่อยน้ำออก ทำเทือกและชักร่อง สำหรับวิธีการปลูกข้าวนาหว่านแห้ง ให้หว่านเมล็ดข้าวที่เตรียมให้ทั่วแปลงนา แล้วไถกลบ รอฝน ถ้าฝนไม่มาให้ปล่อยน้ำเข้านาให้สูงประมาณ ห้า เซนติเมตร จนถึง สี่สิบห้า วัน จึงใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อเร่งต้นข้าวแข็งแรง ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ สอง เดือน ใส่ปุ๋ยเร่งเพิ่มน้ำหนัก คอยกำจัดวัชพืช และรักษาระดับน้ำให้ปริ่มโคนต้น รอจนเมล็ดแก่จึงเก็บเกี่ยว ในกรณีวิธีการปลูกข้าวนาหว่านตม ให้หว่านเมล็ดพันธุ์เตรียมไว้ เจ็ด วัน ถอนวัชพืชด้วยมือ และรักษาระดับน้ำให้สูง สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เพื่อป้องกันวัชพืช หว่านปุ๋ยเร่งโต สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ก่อนหว่านเมล็ดพันธุ์ ครั้งที่สอง หลังจากใส่ปุ๋ยครั้งแรก สิบห้า วัน และครั้งที่สาม หลังจากใส่ปุ๋ยครั้งที่สองอีก เจ็ดสิบห้า วัน ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยน้ำสมุนไพรใบสะเดา ตามปริมาณศัตรูพืช ฉีดพ่นฮอร์โมนเร่ง สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อต้นกล้าอายุหนึ่งเดือน ครั้งที่สอง หลังจากครั้งแรกนับไปหนึ่งเดือน และครั้งที่สาม หลังจากฉีดฮอร์โมนครั้งที่สองไป สิบห้า วัน หลังจากนั้นรอจากการฉีดฮอร์โมนครั้งสุดท้ายไป สิบห้า วัน ในกรณีเพื่อการบริโภค ให้เก็บเกี่ยวข้าวระยะพลับพลึง สังเกตได้จากเมล็ดของข้าว มีสีม่วงอ่อน แต่ถ้าจะเก็บไว้เป็นพันธุ์พืช เพื่อปลูกครั้งต่อไป ต้องใช้เมล็ดข้าวแก่สมบูรณ์เต็มที่ สำหรับการเก็บเกี่ยวและการดูแลรักษา ถ้าใช้แรงงานคน เมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว ให้เก็บไว้ในยุ้งข้าวได้ แต่ถ้าใช้เครื่องจักรให้ตากแดด สองถึงสาม แดด เพื่อลดความชื้นให้ได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจึงนำไปสีจะได้ข้าวปริมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าวเปลือก